ค่ะ นี่คือนวัตกรรมปุ๋ยเสื้อเกราะนะคะ เป็นการใส่เสื้อเกราะให้กับปุ๋ยเคมีค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยมากถึง เก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ คิดเป็นปุ๋ยจำนวน หก ล้านตัน ต่อปีเนี่ยเราสูญเสียเงินจำนวนมาก แต่พืชได้รับธาตุอาหารเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อย แค่ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่เหลือเป็นการสูญเปล่าค่ะ นวัตกรรมนี้เป็นการที่เราเคลือบพอกปุ๋ยยูเรียนะคะ ด้วยอินทรียวัตถุทำให้ชะลอการปลดปล่อยธาตุอาหารลง พืชได้รับธาตุอาหารได้อย่างเต็มที่ และพืชได้รับธาตุอาหารได้อย่างครบถ้วนนะคะ ช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และลดการใช้เคมีลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ พืชยังได้รับวิตามินที่เราทดลองกับมะเขือเทศนะคะ มีสารอาหารไลโคปีนสูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยนวัตกรรมนี้จะช่วยลดการนำเข้าปุ๋ยลงได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเป็นการใช้ทรัพยากรในประเทศในการผลิตปุ๋ยได้หลายล้านตันต่อปีค่ะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวค่ะ ปุ๋ยนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจากสวก อาด้านะคะ และเราได้นำปุ๋ยนี้ไปแข่งขันประกวดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับรางวัลมา หลังจากนั้นก็ได้มาแข่งขันในรายการอากรีตอน และได้เป็นแชมป์อากรีตอนตอนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ด้วยนวัตกรรมนี้นะคะ แล้วก็ร่วมมือจากการสนับสนุนของสวก ทำให้เราได้ได้ขยายตลาด แล้วก็ได้เป็นที่รู้จักของสื่อมวลชนมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นการจับมือกันระหว่างภาคเอกชน นักวิจัยและสวก เป็นสามเหลี่ยมแห่งการสำเร็จของนวัตกรรมไทยที่จะไม่ขึ้นหิ้งต่อไปค่ะ ถ้ามีคนสนใจปุ๋ยตัวนี้หรือว่าปุ๋ยสั่งตักนะคะ สามารถติดต่อได้ที่บริษัทไอออนิกค่ะ ช่องทางการติดต่อก็คือตามเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เจอกันที่งาน AgriNext Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ